นะครับ มันจะมีบอกว่ามีรถอยู่ด้านข้างเราไหมนะฮะมันจะมี
กรุณารัดเข็มขัดเบาะนั่งผู้โดยสาร
นี่ไงนะครับ มันจะมีบอกด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้รัดเข็มขัดนะฮะหมดครับคานเดิมแก้มเดิมทุกอย่างเดิมนี่เขาเรียกว่ารถสวยนะครับราคา
กรุณารัด
599,000 บาทเท่านั้น Honda Civic 1.5 Turbo นะครับ ตัวปี 2016 เนี่ยฮะทรงเขาทรงสปอร์ตสวยมากเลยนะฮะ ภายในก็จะเป็นโทนดำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะฮะพวงมาลัย multifunction มีจอ มีเน มีอะไรอะระบบนำทาง GPS นะนี่เขาเรียกรถสวยนะฮะน็อตครับนะน็อตไม่แกะนะครับ ของเดิม นี่ฮะ น็อตไม่แกะเห็นไหมครับน็อตไม่แกะ ติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0868074444 นะครับ 0868074444 ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ